สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสอง นะ ดรีมแมตซ์ สโตนโคลด์ สตีฟ ออสติน เจอดิ อันเดอร์เทเกอร์ เออจริงจริงสองคนนี้เจอกันบ่อยมากช่วงยุคแอตติจูด แต่ว่าไม่เคยเจอกันในเรสเซิลเมเนียนะ งั้นคลิปนี้จัดไป
I got a premonition we're about to see
มาก่อนเลยพี่โลนซ่า
walk dry
สโตนโคลด์ สตีฟ ออสติน เจ้างูหางกระดิ่งเอ้าเฮ้ย
Yeah, he must have thought
ปาเทเกอร์ เอ้า
I don't think he's
ตามรอยจอห์นซีน่าอีกแล้ว สโตนโคไม่รู้เรื่องเลยเก๊กก่อน เอาโดนดึงเลย ใส่ทันที
What a disgrace.
นี่
The referee issuing
leg drop
I wanted to see this
เริ่มปั้มครับ
ref doesn't call it off.
เสียเปรียบเลยพี่โลน โดนซอยหน้า
Austin and The Undertaker, a story
เอาทิ้งศอกอีก
two leaders of the
เสื้อคลุมยังไม่ถอดเลย
Well, that's putting it mildly.
ใส่แล้ว
These two have had some closely fought and
มัดเหวี่ยงไป
they've even pulled
แม่ปาเทเกอร์ไม่มีคิวแสดงหนังนี่
waist.
รีบทำไมเนี่ย
An ongoing
สงสัยเมียใช้ซื้อข้าวมันไก่
If their past meetings are any indication,
<laughs> ฝรั่งกินข้าวมันไก่เลยเอา leg drop
followed by the leg drop.
อืมเตะเลย
Showcasing his merciless ways.
มาต่อยโล้นหน่อย แม่หัวโล้นดีจริงๆ หน้าตบเกียน อีสะใจโว้ย
Tell he's feeling it now.
คนดูอึ้งเลยอะ
Fight is pumping him up.
มา อุ้ย อู้ไม่ได้โชกสแลม
Austin is
เดี๋ยวต้นแมตช์จะเพิ่งใส่ไปนู่น
Could be exactly the fire
หมัดรัวหมัด นี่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 จะโชกสแลมมาขัดขวางทำไมวะเฮ้ยตืบเลยตืบเอาถีบสวนดิ
Snake and the Phenom,
เกียนจังเว้ย
baddest men in W W E.
จับโยกเลย
Either legend find their way to win. If Austin can
เอาไปดีดกับเชือก
on the dead man, I think he's got a clear shot at victory.
กระทืบ
On the other hand, if Taker can squash Austin's swagger,
เอาแทงศอกใส่อะจ้วงจ้วงเอาแทงเข่า
the advantage after a string of
จอเบเกอร์
Call the dentist.
ดิ้นเลย เอาละเส้นสองพอกระโดดทุบแม่ม
From the second row, jumps the forearm.
ทิ้งศอกเลย
Bionic elbow.
ไบเกอร์ตัวแสบนี่
Play stomp to the arm.
เอาวิ่งมาดีดีทีสวน
Running
โอแมทสนุกเว้ยเอาต่อยกระบาล
Taker, one of the best strikers in the business.
ตัวเก๋าเจอกันต้องเก๋าหน่อย ต้องเกียนด้วย <laughs> ครบเลย
Knew what was coming from Taker.
จับเสียบครับพี่โลน ดึงหน่อย ตึงๆ ยก ซูเพก
Scary power. Undertaker looking mortal
ลุกขึ้นมานี่ มาขย้ำหน่อยตุบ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 ตับเอา แตกเลยเหรอเอากดกดก่อนเร็ว ยัง แตกจริงครับแก้มแตก ต่อยจนแตก กระทืบแขนเลยจะได้ชกสแลมไม่ได้ เอาละเส้นสองเหมือนเดิม
He's getting up, but there's
มาลุกลุกลุก กระโดดทุบเต็มเต็ม
middle rope.
ขย้ำเลยขย้ำขย้ำ
What a smash!
แม่ถักเปียมาด้วยแม่
Austin just stomping away.
น่ารักนะเราเนี่ยโอ้ไม่ใช่ละเฮ้ย
Catches the leg.
ตูไม่น่ารักเว้ย จับโชกสแลมเลยมาชมเราน่ารัก
Power.
เราออกจะเท่
What's the Undertaker got in
มา ชมเหรอ
Hey, Byron, how about we
เอานี่ไป
a little old school? Yeah, I like it.
อยากกลับโรงเรียนเก่าไหม โอซาค
This is classic Undertaker, and Austin knows he's in danger.
ู กระทืบหน้า เฮ้ยนอนเฉยๆเว้ย รับนี่ไปซะ ประตูนรกนี่เฮลเกต
Gate is in. Good night.
กูไนไหม ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เอา ทุบ
I don't think they're getting out of Hell's Gate.
อืมแกะออกได้ครับ
Wow.
ไปไหนเรา จับเวียงเข้า turnbuckle
Into the corner.
หันหลังมาทุบหลังเลย
He's starting to struggle here. Well, all things considered, Cole, it's not a bad condition to be in at this point in the match.
จับ Snake Eye ดิ้นเลยเจ็บแผล มาขย้ำเลยขย้ำขย้ำ
What a smash!
เติบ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 มันตะเดียนเขาละเอาละ
Run away.
รับไป Stunner
The Undertaker in a bad way.
ลากมา กดเซ
Trying to end it.
โอ้ยยกแขนได้
Understand the sentiment, but now is
อะไรวะ
to bask in disbelief.
อุ้ย อุ้ยอืดจัง
Up the turnbuckle.
เอาลากขึ้นเชือกเส้นสาม
From the top.
กระโดดทุบไปเลย วันนี้ ทนนัก
Look at the carnage.
วิ่งมาชนกันอะไรวะเนี่ย
Look at the devastation. At this point, it's like Austin doesn't know what to do next.
เอา ศอกเลย มาลากหัวผู้ใหญ่
Send the Undertaker back to hell.
โล้น ขอถีบซะหน่อย
Put Austin in his final resting place.
กระตุกแขน
Undertaker and Austin have reached new levels of brutality.
ตืบ โล้นซ่าอย่างนั้นเหรอเอาเออสิวะ
Reversal. I think he just punched him in the chest.
มาขอขย้ำอีกตุบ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 มันมือเว้ย เดี๋ยวลากไปไหนดี ตัวหนักเว้ย แค่นี้แหละ
Pin, this could be it.
กด อู้ยังครับ เอ
So, so close.
อ
That could have been it.
เริ่มปวดเกียนจริงแล้ว เอาขึ้นมา เอาไป สตันเนอร์อีกดอก
Stone Cold with a stunner.
โดนไปสองดอกเต็ม
End this.
ๆ ไม่ลากแล้วเหนื่อย โกรธเลย
Cover.
ไปเลยครับ โอ้โห
Picks up a strong victory.
สโตนโคสตีฟออสติน เป็นฝ่ายชนะ
Here is your winner,
โดนก่อนแล้วไงอะ
Cold.
ชนะได้ว่ะ เออโลนซ่า ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆ
Thing he had and was able to hold on. What a win.
ต้องซ่าจริง
We talked about Steve Austin refusing to quit and the relentless drive to bring down the dead man.
โซดาเรียก พี่ <laughs> ชนะเว้ย เอาเบียร์มาหน่อยเด้ วันนี้ฉลองยกลังเลยชนะ อันเดอร์เทเกอร์ได้